GarminForerunner สองสามห้า นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือนี่นะครับ หน้าจอไม่สามารถแสดงผลภาพได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะ ก็มีอยู่ สอง อย่างนะครับ หนึ่ง ก็คือชิประบบไฟที่อยู่บนบอร์ดชำรุด สอง ก็คือชุดหน้าจอชำรุดนะครับนี่นะฮะก็เหมือนจะแสดงผลได้บางส่วนนะครับ แต่ว่าก็เลือนลางนะครับ ก็ตรงนี้ นี่นะฮะถอดสายชาร์จเครื่องดับทันทีนะครับ เชื่อมต่อสายชาร์จก็ติดนะครับนี่นะฮะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ ยังไม่ทราบได้ว่า เกิดอะไรขึ้นข้างในนะครับ แต่ว่าก็ต้องเปิดออกมาทดลองซ่อมนะครับ ก็ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ลูกค้าทราบต่อไปนะครับ ก็มี สอง อย่างนะครับ หากลูกค้าไม่ได้ชาร์จไฟมาเกิน ห้า โวลต์นะครับ อันนี้สายชาร์จของลูกค้าเองเป็นสายเทียบ ไม่มีการกินกระแสไฟชาร์จนะครับนี่นะฮะ ก็ตรงนี้ก็ไม่ทราบได้ว่าลูกค้าไปชาร์จไฟมาเกิน ห้า โวลต์หรือเปล่านะครับ ด้วยอะแดปเตอร์ระบบ fast charge ของโทรศัพท์หรือ power bank นะครับ ก็ต้องเปิดออกมาทดลองซ่อมนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ขอบคุณมากครับ